สวัสดีครับเอ่อวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ว่าภายในประกอบ ด้วยอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นหลักสำคัญหลักใหญ่ ภายใน ROM กับแรมจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ ELECTRONICS มากมายนะครับ เอ่อเช่น gate resistor และอื่นๆ เอ่อ ROM ย่อมาจาก Read Only Memory เอ่อคือหน่วยความจำถาวรที่อ่านได้เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเขียนได้ นอกจากจะแฟลชหรืออัดข้อมูลเข้าไปโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าโปรแกรมเมอร์เท่านั้น เอ่อแม้ไม่มีไฟเลี้ยงความจำก็ยังอยู่ ในส่วนของ ROM เปรียบเหมือนสมองของ COMPUTER เอ้ย สมองของเอ่อไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ เอ่อ แรม แรมย่อมาจาก Random Access Memory คือหน่วยความจำแบบชั่วคราว แบบเขียนอ่านได้ โดย ROM จะเป็นตัวเขียนข้อมูลไปพักไว้ที่แรม พร้อมกับเอาข้อมูลจากแรมไปประมวลผลที่ ROM เมื่อตรงกับเงื่อนไขที่ได้อัดโปรแกรมไว้จากผู้เขียนโปรแกรม ROM ก็จะทำตามโดยการเขียนข้อมูลเหล่านั้น ไปที่แรม เพื่อให้เกิดการทำงาน ที่ต้องการ เมื่อปิดไฟข้อมูลที่พักไว้ก็จะหายไป แรมเปรียบเหมือนแขนขาของ ROM Address กับ Register จะอยู่ใน ROM กับแรม Address กับ Register ประกอบด้วยหนึ่งไบต์ หนึ่งไบต์ก็มีแปดบิต แต่ละบิตจะมีค่าได้สองค่าเท่านั้น คือหนึ่ง กับศูนย์ คือไฟกับ ground หนึ่งเท่ากับไฟ ศูนย์เท่ากับ ground หนึ่งไบต์มีแปดบิต มีค่าสองร้อยห้าสิบหกค่า คือค่าศูนย์ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอย่างบิตหลักที่มีค่าสูงสุดเรียกว่า เอ็ม เอส บี Most เอ็ม เอส บี ย่อมาจาก Most Significant Bit บิตหลักที่มีค่าต่ำสุด เรียกว่า แอล เอส บี แอล เอส บี ย่อมาจาก Least Significant Bit หมายความว่าเป็นบิตที่มีค่าต่ำสุด หรือความสำคัญต่ำสุด เอ็ม เอส บี หมายถึง ที่มีค่าสูงสุด จะอยู่ทางขวามือเอ้ยอยู่ทางซ้ายมือสุด แอล เอส บี คือค่าต่ำสุด จะอยู่ทางขวามือสุด บิตนี้ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดแปดบิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดมีแปดบิตนะครับ อันนี้แปดบิต ถ้าเป็นหนึ่งหรือมีไฟ หรือมีไฟอย่างนี้นะ ทั้งแปดบิต ก็จะมีค่าสองร้อยห้าสิบหกค่า คือ ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า อันนี้คือบิตศูนย์ บิตศูนย์ก็คือบิตที่หนึ่ง ในไมโครคอนโทรลเลอร์จะเริ่มนับจากศูนย์เป็นค่าเริ่มต้น ดังนั้นจึงเป็นบิตศูนย์ส่วนในภาษาที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็จะเป็นเลขฐานสิบก็คือเริ่มนับจากหนึ่ง ดังนั้น อันนี้เป็นบิตศูนย์ในทางไมโครคอนโทรลเลอร์ เรียกว่าบิตที่หนึ่งบิตที่หนึ่งใน ทางภาษาที่เราใช้กันทุกวันนี้ อันนี้บิตศูนย์ก็เท่ากับบิตที่หนึ่ง อันนี้บิตหนึ่งก็เท่ากับบิตที่สอง อันนี้บิตสองก็เท่ากับบิตที่สาม อันนี้บิตก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือจะมี อ่าอันนี้บิตเจ็ด บิตเจ็ดก็เท่ากับบิตที่แปด ก็คือเท่ากับมีแปดบิตนะครับ เอ่อ แล้วมีค่าสองร้อยห้าสิบหกค่าได้อย่างไร ก็เอาเครื่องคิดเลขมาทำการคิดดู บิตศูนย์จะมีค่าประจำหลัก คือหนึ่ง บิตหนึ่งจะมีค่าประจำหลักคือสอง บิตสองจะมีค่าประจำหลักคือสี่ หมายความว่า บิตถัดไปจะมีค่าเป็นสองเท่าเสมอนะครับบิตถัดไปก็จะมีค่าเป็นสองเท่าเสมอ อันบิตแรก คือมีค่าประจำหลักคือหนึ่ง บิตนี้เพิ่มเป็นสองเท่าก็คือสอง บิตนี้เพิ่มเป็นอีกสองเท่าก็คือสี่ บิตนี้เพิ่มเป็นอีกสองเท่าก็คือแปด บิตนี้เพิ่มอีกสองเท่าก็คือสิบหก บิตนี้ก็คืออีกสองเท่าก็คือสามสิบสอง บิตนี้ก็คืออีกสองเท่าก็คือหกสิบสี่ บิตนี้ก็คืออีกสองเท่าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลองมารวมดูว่าได้จริงหรือไม่ หนึ่งอันนี้ก็บิตศูนย์นะครับบิตที่อยู่ขวามือสุด จะมีค่าประจำหลักคือหนึ่งนะครับบิตศูนย์จะมีค่าประจำหลักเป็นหนึ่ง หนึ่งครับอันนี้ก็คือสองก็บวกสองครับ อันนี้หนึ่งสองสี่อันนี้คือสี่ก็บวกสี่ครับ หนึ่งสองสี่แปดอันนี้คือแปดก็บวกแปดครับ หนึ่งสองสี่แปดสิบหกอันนี้ก็บวกสิบหกครับ หนึ่งสองสี่แปด สิบหก สามสิบสองก็บวกสามสองครับ หนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองหกสิบสี่บวกหกสิบสี่ครับ หนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองหกสี่ร้อยยี่สิบแปด บวกร้อยยี่สิบแปดครับ รวมแล้วได้ รวมแล้วได้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้าครับ สองร้อยห้าสิบห้านี่คือเลขฐานสิบ คือเลขที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นภาษาไมโครคอนโทรลเลอร์คือเริ่มจากศูนย์ ดังนั้นจึงต้องบวกศูนย์ไปอีกหนึ่งตำแหน่ง บวกศูนย์ไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็เป็นสองร้อยห้าสิบหกค่านะครับ บวกศูนย์ไปอีกหนึ่งค่าเป็นสองร้อยห้าสิบหกค่านะครับ อ่าเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็คือจะมีค่าเท่าไหร่ อ่าอันนี้คือค่าประจำหลักคือหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นศูนย์อย่างนี้ไม่คิดนะครับข้ามไปเลยครับหนึ่ง จะคิดที่มีหนึ่งเท่านั้นสอง อันนี้เป็นหนึ่งนะ ค่ามันคือสองนะครับ ก็ใส่สองลงไป สองลงไปอันนี้หนึ่งสองสี่สี่ไม่คิดเพราะเป็นศูนย์ ถัดไปก็คือแปดแปดเป็นหนึ่งคิดแปดเอาบวกแปดเข้าไปครับ อ่าเท่ากับสิบนะครับไอ้ตรงนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดไม่คิด อันนี้เท่ากับสิบอันนี้คือเลขฐานสิบนะครับ เมื่อเป็นทางไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ต้องบวกอีกหนึ่งครับบวกศูนย์เข้าไปอีกหนึ่งค่าครับ ก็เป็นทั้งหมดสิบเอ็ดค่านะครับสิบเอ็ดค่าคือศูนย์ถึงสิบ นะครับ บิตศูนย์หรือบิตที่หนึ่งจะอยู่ขวามือสุดเรียกว่า แอล เอส บี คือค่าสำคัญต่ำสุดนะครับ คือค่าความสำคัญต่ำสุดหรือ อมีค่าต่ำสุดนะครับบิตเจ็ดหรือบิตที่แปดจะอยู่ซ้ายมือสุดหรือที่เรียกว่า เอ็ม เอส บี ซึ่งจะมีค่า ความสำคัญสูงสุดหรือมีค่าสูงสุดนะครับ ค่าประจำหลักบิตที่หนึ่งนะครับ คือหนึ่งนะครับค่าประจำหลักบิตที่สองคือสองนะครับค่าประจำหลักบิตที่สี่บิตที่สามคือสี่ค่าประจำหลักบิตที่สี่คือแปดค่าประจำหลักบิตที่ห้าคือสิบหกค่าประจำหลักบิตที่หกคือสามสิบสองค่าประจำหลักบิตที่เจ็ดคือหกสิบสี่ค่าประจำหลักบิตที่แปดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สมมุติว่าค่าของบิตถัดไปนะครับจะเป็นสองเท่าเสมอนะครับสมมุติมี เพิ่มมาอีกสองบิตเป็นสิบบิตอย่างเงี้ยครับบิตที่เก้าก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับเอาสองคูณเข้าไปครับสองร้อยห้าสิบหก ถ้าบิตที่เก้าก็เป็นสองร้อยห้าสิบหกบิตที่สิบก็สองคูณสองร้อยห้าสิบหกก็เป็น ห้าร้อยสิบสองนั่นเองครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับ ติดตามบทต่อไปครับสวัสดีครับ